สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆเช่นเคยจากเว็บไซต์ Thai Light Shop ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมมีไฟฉายแบรนด์ JetBeam รุ่นใหม่นะครับ เป็นไฟฉาย Tactical นะครับ ตัวนี้เป็น JetBeam รุ่น สาม Ms Guardian นะครับดูหน้ากล่องนะครับ จะเขียนว่า สาม เอ็ม แล้วก็ S ตัวเล็กตัวตัวเล็กต่อท้ายนะครับ สาม Ms Guardian รูปทรงดูดุดันสวยงามเป็นไฟฉายเชิงยุทธวิธีของ JetBeam นะครับ ดูจากรูปทรงก็พอนะครับ ก็คือรูปทรงเขาจะแนวดุดันหน่อยนะครับ มีหัว crown สแตนเลสเป็นหัว crown มงกุฎ ไม่ถึงกับคมมากนะครับ แต่ว่าในยามฉุกเฉินมันคือทดแทนอาวุธได้เลย สามารถใช้กระแทกคู่ต่อสู้หรือว่า ฉุกเฉินเวลาต้องใช้กระแทกกระจกนิรภัยอะไรเงี้ย ตัวนี้มันก็สามารถใช้จะทดแทนได้นะครับ คุณสมบัติเด่นๆของเขานอกจากเป็นไฟฉาย tactical แล้วนะครับ ก็คือมาพร้อมความสว่าง สองพัน ลูเมนนะครับ ตัวนี้ใช้หลอดเป็น Luminous เอส เอส ที เจ็ดสิบ แอล อี ดี นะครับ ชาร์จในตัวผ่านช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C ด้วย ชาร์จได้เร็วขึ้นกว่า Micro ยู เอส บี ชาร์จง่ายกว่า แล้วก็มีถ่านชาร์จแถมมาให้เป็นถ่านชาร์จลิเธียมไอออนเบอร์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ แถมมาให้เรียบร้อยนะครับ มีมาตรฐานกันน้ำกันกระแทก แล้วก็ที่สำคัญรองรับถ่านชาร์จเบอร์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ด้วย ใครมีถ่านเบอร์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก็สามารถใช้ได้ ถ่านเบอร์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่า body เขาทำมารองรับนั่นเองครับผม โอเค มาดูตารางค่าความสว่าง จริงๆมีความสว่างหลักๆ คือ ห้า ระดับแสงไม่นับ strobe strobe เป็นจังหวะพิเศษเขาเรียกโหมดพิเศษก็คือโหมดกระพริบ โหมดกระพริบเขาสว่าง สองพัน ลูเมน ไฟฉาย tactical เนี่ย อีกข้อหนึ่งที่คำว่ามันจะเป็นไฟฉาย tactical ได้คือมันต้องกดกระพริบ strobe ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็น strobe ที่ต้องสว่างมากๆ ก็คืออย่างตัวนี้ก็คือ strobe เต็ม max เลย สองพัน ลูเมน สมมุติว่าเกิดเหตุฉุกเฉินใช้ส่องตาคู่ต่อสู้หรือคนร้ายนะครับกระพริบทีเดียวในตาพร่าได้เลยนะครับตัวนี้ นอกนั้นโหมดปกติก็จะมีตั้งแต่ Eco สิบห้า ลูเมนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงครับ โหมด runtime มันหรือว่าการเปิดต่อเนื่องถ้าเป็น สิบห้า ลูเมน Eco เนี่ยเปิดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าเป็น Low เนี่ย แปดสิบห้า ลูเมนได้ ยี่สิบห้า ชั่วโมง พูดง่ายโหมด Low เปิดได้เต็มเต็มวันเลยนะครับ Middle สามร้อยแปดสิบ ลูเมนได้ หกจุดห้า ชั่วโมง ส่วนโหมด High หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูเมน สอง ชั่วโมง Turbo สองพัน ลูเมนได้ หนึ่งจุดเก้า ชั่วโมง นี่คือค่า หยาบๆจากห้องปฏิบัติการนะครับ ห้องแลบของเขา แล้วก็มีฟังก์ชัน ควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบอัจฉริยะนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดใช้งานจนเกิดความร้อนสะสมสูง มันก็จะลดระดับแสงลงอัตโนมัติอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เหลือต่ำมากๆ มันก็จะพยายามลด step ที่กำลังเปิดอยู่ ถ้าเกิดว่ายังยังยังใช้พลังงานมาก ลดระดับความสว่างลดลงเรื่อยๆ จนกว่าขับไม่ไหวแล้วต่ำเมื่อไหร่ มันก็จะดับเองทันทีอัตโนมัติ นี่คือวงจรมาตรฐานของทาง JetBeam ที่เขาทำมาให้นะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์ที่เขาให้มาข้างในนะครับ ก็จัดเต็มมาเลยนะครับ เพราะเพราะมันเป็นไฟฉายที่พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับ ก็คือจะมีตัวไฟฉายนะครับ โอเคนะครับ นี่คือตัวไฟฉายสีออกเทาเมทัลลิกนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเค สิ่งที่ให้มาอีกอย่างหนึ่งคือสายคล้องไฟฉายของ JetBeam นะครับ ตัวนี้นะครับ สายคล้องนะครับ สายคล้องก็เอาไว้ใส่ที่รูด้านท้ายกระบอกนะครับ ตัวนี้นะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็บัตรนะครับ สายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ มีวงแหวนเออโทษนะครับมีคลิปเหน็บสแตนเลสมาให้นะครับสีดำแล้วก็ อะไหล่ยางโอลิงสำรองหนึ่งเส้นสีแดงนะครับแล้วก็อะไหล่ยางปุ่มกดสวิตช์ท้ายด้วยนะครับมีมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ยางกดท้ายยางโอลิงสำรองก็ใช้แทนตัวเดิมตัวเดิมมีมีให้อยู่แล้วหนึ่งเส้นไม่ต้องไปใส่เพิ่มนะครับเอาไว้ใส่เฉพาะกรณีเส้นหลักขาดเท่านั้นเปื่อยขาดเราค่อยใส่ตัวนี้นี้เก็บไว้ดีๆเลยพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ตัวไฟฉายมันนะครับถ้าดูเผินๆ มันจะมีตัวตัวนี้นะครับเป็นวงแหวน Tactical แต่ว่าเป็นแบบยางนะครับที่เห็นนี้เป็นยางเป็นยางยางซิลิโคนแบบยืดหยุ่นได้นะครับตัวนี้นะครับ มาไว้เป็นเป็นวงแหวน Tactical เป็นรูปทรงเหลี่ยมตามไฟฉายครับรับกับตัวไฟฉายเพื่อว่าเวลาเราวางตั้งไว้ที่โต๊ะหรือที่เรียบๆเนี่ยมันจะไม่กลิ้งเองง่ายนะครับมันยังมีตัวเหลี่ยมช่วยในการที่มันจะลด การกลิ้งไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับตัวนี้ทำได้นะครับ สวิตช์กดเป็น Dual Switch นะครับ Dual Switch ก็หมายความว่ามีสวิตช์สองปุ่มกดก็คือสวิตช์กดท้าย สวิตช์กดท้ายเป็นสวิตช์แบบรองรับเป็นสวิตช์แบบ momentary on ก็คือกดค้างครึ่งจังหวะ ค้างไว้แสงติดนะครับปล่อยนิ้วแสงดับนี่เขาเรียกว่า momentary on ไฟฉาย Tactical ทุกตัวจะทำฟังก์ชันนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ทำได้แน่นอนแล้วก็ เอกลักษณ์ของ JetBeam หลายๆรุ่นก็คือเขาจะ star เขาจะดีไซน์สวิตช์กดท้ายเขาเรียกว่า Star U shape นะครับ เป็นทรงตัว U นะครับหมายความว่านี่ฮะสังเกตดูนะครับนี่คือตัว U นะครับตัว U ใหญ่ๆมันทำให้รองรับการใช้นิ้วกดนะครับนิ้วใหญ่แค่ไหนก็กดได้นะครับฝั่งนิ้วโป้งก็ได้ใครถนัดแบบนี้ก็อย่างนี้ก็กดได้ ไม่ไม่ไม่ไปติดกับแบบนี้นะครับมันกดแล้วจะเจ็บนึกออกไหมฮะกดผ่านตัว ฝากับท้ายกระบอกที่เป็นโลหะถ้าถ้าต้องถ้ามันเท่ากันหมดเลยแล้วเป็นเป็นสวิตช์ซ่อนอยู่อย่างเงี้ยเวลากดถ้ามันเงี้ยเรากดบ่อยๆตัวนี้มันจะ เอ่อมันต้องมาพูดง่ายว่าสัมผัสกับตัวนิ้วเราทำให้เกิดอาการ รู้สึกเคืองหรือเจ็บได้ตัวนี้เขาเลยทำมันเป็น U shape ให้สำหรับให้วางนิ้วทั้งนิ้วโป้งหรือว่านิ้วชี้กดสไตล์แบบไหนก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ทำมาให้รองรับอยู่แล้วนะครับตัวนี้ อีกสวิตช์หนึ่งก็คือสวิตช์ด้านข้างนะครับเป็นปุ่มสเตนเลสสีเงินนะครับตัวนี้นะครับไว้สำหรับเลือกระดับแสงนะครับตัวนี้เปิดปิดตัวนี้เปลี่ยนโหมดนะครับแล้วก็ใต้ปุ่มกดมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะขณะใช้งานด้วยนะครับมีสองสีสีเขียวเขียวแบบติดค้างและก็สีเขียวแบบกระพริบสีแดงติดค้างและแดงแบบกระพริบก็คือ เวลาเราเปิดใช้งานถ้าเขียวติดค้างก็แสดงว่าไฟเต็ม max เลยแต่ถ้าเขียวกระพริบก็แสดงว่าไฟมีพอสมควรแต่ว่ายังไม่เต็ม max นะครับถ้าเป็นแดงกระพริบก็แสดงว่าเริ่มอ่อนแล้วแต่ว่าถ้าเป็นแดงติดค้างนั่นหมายความว่าแบตต่ำมากๆควรจะรีบออกไปชาร์จนะครับ โอเคมาส่วนของโคมหลอดโคมหลอดเป็นโคมอลูมิเนียมผิวเปลือกส้มนะครับสวยงาม JetBeam เขาชอบทำเป็นโคมเปลือกส้มนะครับแต่ว่า ถ้าเราสังเกต ที่กล่องนะครับระยะพุ่งนี่คือระยะพุ่งเขาสามร้อยยี่สิบเอ็ดเมตรในห้องแลบของเขาเนี่ย ระยะพุ่งไกลสามร้อยยี่สิบเอ็ดเมตรก็คือ เขาดีไซน์โคมแม้จะเป็นปกติไฟฉายที่พุ่งดีๆจะเป็นโคมผิวเรียบ ยกเว้นว่าของ JetBeam จะนิยมทำเป็นผิวเปลือกส้ม เพื่อให้แสงมันนวลด้วยแต่พุ่งได้ด้วย เพราะว่าเขาดีไซน์หนึ่ง จะสังเกตว่าถ้าสังเกตให้เลยนะครับ ไฟฉายที่พุ่งหัวต้องโตอย่างแรก หัวต้องโตกับ body ตัวนี้ก็ผ่านละหนึ่ง step นะครับสองโคมต้องลึก ตัวนี้ก็ค่อนข้างลึกเขาดีไซน์ใน เว็บผู้ผลิตเขาบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เขาดีไซน์โคมมาให้ลึกพิเศษ ปกติไฟฉายถ้าโคมตื้นๆเนี่ยมันจะบานกว้าง แต่ตัวนี้โคมลึกพิเศษ เพราะฉะนั้นต่อให้มันเป็นผิวเปลือกส้มมันก็ยังพุ่งได้ดีอยู่ดีนะครับ แล้วก็ spot ตรงกลางใหญ่ spot ตรงกลางใหญ่เกิดจากหลอด เอส เอส ที เจ็ดสิบ Luminous ตัวนี้ครับ ถ้ามอง character แบบแบบฮาร์ดแวร์มันก็สังเกตว่าหลอดมันค่อนข้างใหญ่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันเจอโคมที่ใหญ่และลึก พร้อมกำลังขับ สองพัน ลูเมนมันจึง แสงเข้มจ้า spot ตรงกลางเข้มและไปได้ไกลดีด้วยกว่าโคมผิวเปลือกส้มทั่วไปนั่นเองนะครับโอเค ส่วนของหัว crown สเตนเลสจะทำเป็นสีตัดสีเงินนะครับ ตัดกับ body สีเทา metallic body มันออกสีเทา metallic นะครับ เป็นสีที่สวยมากนะครับ เหมือนพวกสีเทาปืนนะครับ สวยดีนะครับ ตัวนี้งานสวยมากนะครับ anodize แบบเนียนมากนะครับ สวยแล้วก็ หัว crown เนี่ยเขาทำให้เป็น crown ออกทรงมงกุฎไม่ถึงกับคมกริบขนาดนั้น แต่ว่า มีความแข็งแรงสูงสามารถใช้กระแทกกระจกอะไรพวกนี้ได้กระแทกเวลาต่อสู้รับรอง มีเลือดอาบครับ <laughs> แต่ว่าไม่แนะนำไม่ไปไปใช้แบบนั้นนะครับโอเคนะครับ แล้วก็พอร์ตช่องชาร์จ Type C อยู่ตรงนี้มีจุกยางช่องชาร์จปิดอยู่นะครับ หัวชาร์จ Type C นั่นเองนะครับโอเค ทีนี้ ส่วนของแบตเตอรี่นะครับ หมุนออกมาก่อนนะครับ <coughs> เราจะเจอแผ่นกันขั้วแบตแบบนี้นะครับ ถ้าใครเจอก็หยิบทิ้งไปได้เลยครับว่ากันไม่ให้มันเข้าวงจรนะครับ ไม่ให้มันกินแบตเตอรี่เวลาขนส่งนั่นเองนะครับ แบตที่แถม ถ่านชาร์จลิเธียมเบอร์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ของ JetBeam เองนะครับ รหัสเป็น เอช แอล ห้าหนึ่ง นี่คือรหัสของโรงงาน แต่ว่าเบอร์มาตรฐานเขาเบอร์คือเบอร์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ายาวประมาณ เออโทษนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองจุดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความจุเป็น ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามจุดหก โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นแบตเตอรี่ของ JetBeam แถมมาให้นะครับ เป็นชนิด High Discharge Performance นะครับ ก็คือจ่ายกระแสได้ ต่อเนื่องได้อย่างสูงและรวดเร็วนะครับ ขั้วขั้วจริงๆ เหมือนคล้ายๆขั้วแบนจริงๆ มันตุ่มนูนนะครับ ตัวนี้เป็นตุ่มนูนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ตุ่มนูน แล้วก็ มีวงจรป้องกันในตัว แล้วก็ด้านในนะครับ ฝั่งขั้วบวกเป็นสปริงนะครับ สปริงไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นไหม ครับเป็นสปริงนะครับค่อนข้างสูงขึ้นมานะครับทำแล้วก็รองรับกับตัวนี้นะครับ สปริงท้ายด้านขั้วลบนะครับ ตัวนี้ฝั่งขั้วลบ เวลาเราใส่ถ่าน สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ใส่ลงไปแล้วนะครับ มันจะพอดี โผล่ขึ้นมาแบบนี้แต่ว่าพอเรากดสวิตช์ลงไปปั๊บมันจะจมพอดีนะครับแต่มันก็ยังทำมารองรับเบอร์หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ซึ่งขนาด ผอมกว่านะครับอย่างเช่นตัวนี้แบตไซส์เบอร์หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ผอมกว่า สั้นกว่านะครับแต่ ที่ใช้ได้เพราะว่า เขาทำมารองรับนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนะครับผอมกว่าเล็กกว่าแต่ว่าใช้ได้สำหรับใครที่มีแบตแบบนี้อยู่เยอะเอามาใช้สำรองได้เวลาใส่มันก็จะหลวมแต่ หมายถึงว่ากระบอกตัวนี้หลวมแต่เวลาใช้งานจริงพอมันกดถูกกดสปริงกดลงไป หมุนจนแน่นปั๊บ ไม่มีอาการโคลงเคลงแม้แต่น้อยแล้วก็เปิดใช้งานได้ตามปกติ รวมถึงโหมดเทอร์โบก็สามารถเปิดได้ถ้าถ่านที่เอามาใส่เป็นถ่านชนิดที่จ่ายกระแสได้ดีก็เปิดต่อเนื่องเป็นเทอร์โบได้แน่นอนนะครับตัวนี้ อ่านี่ผมเอามาใส่ให้ดูเฉยๆว่าถ่านหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ก็ใช้ได้นะครับอันนี้ อันนี้สำหรับกรณีที่ใครมีถ่านเบอร์หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับมันไม่มีแถมมาอยู่แล้วแต่ตัวที่แถมคือสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับเวลาใส่ก็โคบกลงไปนะครับอย่างที่บอกนะครับตัวนี้ <coughs> แล้วก็ยางโอลิงตัวนี้มีจาระบีทาอยู่ก็อย่าไปเช็ดออกให้มันมันๆแบบนี้ไว้นะมันจะอยู่ได้นานนะครับมีอายุการใช้งานที่ดีนะครับ โอเคนะครับวิธีการใช้งานก็ง่ายนะครับตัวนี้สวิตช์เปิดปิดอยู่ท้ายกับอ่าอยู่ท้ายกระบอกอยู่แล้วนะครับอ๋อลืมบอกอันนี้มีซองไนลอนแถมให้ด้วยนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะได้เคลียร์เลยนะครับ โอเคนี่สายโอเคที่เปิดปิดก็ง่ายนะครับก็กด กดคลิกให้มันดังคลิก on คลิก off คลิก on คลิก off แค่นี้เองนะครับ ถ้าต้องการเปิดใช้งานแสงชั่วคราวแบบ momentary นะครับก็คือกดค้างไว้ครึ่งจังหวะไม่ต้องสุดดังไม่ต้องพูดง่ายไม่ต้องดังคลิกกดค้างไว้เจอแสงติด ก็คือมันก็พร้อมพร้อมที่จะเขาเรียกอะไรส่องหาทันทีถ้าเราใช้เสร็จปุ๊บปล่อยนิ้วอันนี้ momentary คือใช้งานชั่วคราวอยู่แล้วถ้าเป็นไฟฉาย tactical ต้องทำได้หมด สมมุติเกิดเหตุฉุกเฉินกับ คู่ต่อสู้ที่เป็น ในเชิงยุทธวิธีหรือเชิง tactical เนี่ยเป็นทหารเป็นอะไรเงี้ย ส่องตาปั๊บ เนี่ยปล่อยสมมติโทษนะครับค้างไว้ปุ๊บส่องเสร็จปล่อยนิ้วใช้งานจบนะครับหรือว่าส่องค้นหาอย่างรวดเร็ว แล้วแต่นะครับแล้วก็ปล่อยนิ้วก็แสงจะดับซึ่งรองรับฟังก์ชัน moment เออโทษนะครับรองรับฟังก์ชัน memory จดจำโหมดล่าสุดด้วยนะคือหมายความว่า ก่อนหน้านี้ผมเคยเปิดใช้งานโหมดอะไรอยู่เวลาเปิด on มาอีกทีหนึ่งก็จะติดที่โหมดนั้นแล้วก็รองรับฟังก์ชัน momentary ด้วยนะครับตัวนี้ โอเคทีนี้พอเปิดตอนนี้เป็นโหมดสมมุติเป็นน่าจะเป็น Eco อยู่นะครับ เราก็สามารถกดไล่โหมดได้นะครับก็คือกดที่ตัวสวิตช์ไฟฉายนะครับตรงที่ปุ่มด้านข้างนะครับ และให้สังเกตที่ปุ่มด้านข้างนี่ขณะเปิดใช้งานนะครับ มีไฟสีเขียวติดอยู่นี่ก็คือติดค้างอยู่ก็คืออย่างที่ผมแจ้งไปติดค้างแบบนี้แสดงว่ามีไฟเต็มเต็มแม็กเลยนะครับแต่ถ้าไฟอ่อนลงไปอีก step หนึ่งมันก็จะเป็นไฟเขียวกระพริบนะครับแล้วก็เป็นแดงติดค้าง อ่าแดงกระพริบแล้วก็แดงติดค้างนะครับโอเคนะครับ ทีนี้เวลาไล่โหมดนะครับก็กดแตะตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากนี้เรากดที่ตัว ตัว สวิตช์กดด้านข้างได้เลยครับกดหนึ่งครั้งเปลี่ยนในโหมดนี้เป็นเทอร์โบนะครับ มันจะไล่เป็น Eco Low Mid Middle High Turbo นะครับนี่ฮะที่ Turbo กดอีกทีหนึ่ง High High กับ Turbo ผมแจ้งไว้เลยนะครับรุ่นนี้ สาม เอ็ม เอส Guardian High กับ Turbo แสงใกล้เคียงกันมากๆนะครับตอนไป test เนี่ย กดเปลี่ยนไปบางทีไม่รู้สึกว่าเอ้ยมันใช่เหรอมันก็คือมันคล่อมกันมากระหว่าง High กับ Turbo นะครับ อันทางนี้ก็จะลดลงมาอีก step หนึ่งนะครับเป็น Middle นะครับ Low นะครับ Eco นะครับนี่คือ Eco นะครับเอาใหม่นะครับ Turbo นะครับ High นะครับสังเกตว่าแสงมันวูบไปนิดเดียวนะครับ Medium Low แล้วก็ Eco นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่จาก Turbo โดยที่ปิดแสงใหม่นะครับ เนี่ย Turbo High ครับสังเกตนะแสงเปลี่ยนไปนิดเดียวนะครับ Medium นะครับ Low Eco นะครับตัวนี้นะครับแสงมันจะเหมือนกับกบๆกันนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องไป เอ่อไม่ต้องเอ่อไม่ต้องตกใจนะครับตรงนี้นะแสงเป็นแบบนี้เองโดยธรรมชาติแล้วก็ทั้งการกด strobe นะครับก็คือกดแช่ไว้เลยนะครับปั๊บแล้วก็ปล่อยนิ้วนะครับ ก็จะกระพริบ strobe ได้ทันทีนะครับเราจะเปิดกระพริบ strobe เอ่อตอนไหนก็ได้ไม่ว่าจะอยู่ที่โหมดไหนนะครับเช่นตอนนี้สมมติอยู่โหมด ต่ำนะครับอยู่โหมด Eco นะครับผมกดแช่ไว้เลยปุ๊บ นั่นก็เป็นกระพริบ strobe ทันทีนะครับตัวนี้นะครับโอเคนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับการใช้งานไม่ได้ยากนะครับตัวนี้ใช้ค่อนข้างง่ายเพราะว่าเป็นไฟฉายเอ่อ tactical ที่เขาดีไซน์มาให้กดใช้งานค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็รูปทรงก็สวยงามแล้วก็มาตรฐานเขาก็ดีแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งไอตัวหัวคราวเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันมีช่องเอ่อเหมือนทรงมงกุฎเนี่ยเวลาเราเปิดใช้งานจริงๆนะ มีประโยชน์มากเวลาในที่มืดนะครับเนี่ย แค่นี้จริงๆสามารถที่จะเห็นอะไรเล็กน้อยๆได้แล้วนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งานและการประยุกต์ใช้ด้วยนะครับตัวนี้ โอเค คิดว่าน่าจะครบถ้วนในส่วนของการใช้แล้วนะครับตัวนี้แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นฟังก์ชันการชาร์จนะครับการชาร์จก็คือ เราก็เอา power bank มาตัวหนึ่งหรือว่าผ่านชาร์จผ่าน ยู เอส บี adapter ก็ได้นะครับเสียบ สายชาร์จ ยู เอส บี ตัวนี้เข้ากับช่องชาร์จ ยู เอส บี แหล่งจ่ายไฟต่างๆได้หมดเลยนะครับอันนี้ผมชาร์จผ่าน power bank นะครับชาร์จผ่าน ยู เอส บี port ของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เปิดจุกยางช่องชาร์จตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอามาเสียบนะครับ นะครับ โอเคเสียบให้แน่นนะครับขณะชาร์จมันจะเป็นไฟสีแดงนะครับกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ กระพริบไปเรื่อยๆนะครับพอชาร์จเต็มมันก็จะเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวติดค้างก็เอาออกได้เลยนะครับตัวนี้วิธีชาร์จก็ไม่ยากนะครับ โอเคนะครับ เวลาชาร์จจะไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ เป็นปกติตัวนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับการใช้งานนะครับ ส่วนเอ่อการถ้าลูกค้าสนใจตัว JetBeam 3ms Guardian ตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อได้ทาง Line Line Official ของทางร้านก็คือ at sign Thai Light Shop ติดกันตัวเล็กหมดเลยนะครับ Thai T H A I Light ที่แปลว่าแสง L I G H T แล้วก็ Shop S H O P นะครับ at sign Thai Light Shop แอดมาได้เลยนะครับ เป็น Line Official ของทางร้านนะครับ แล้วก็โทรก็ ศูนย์ หก สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะครับ หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยไลท์ช็อป ดอท คอม นะครับ ตัวเล็กหมดเลยนะครับ จะมีรายละเอียดของตัวนี้เข้าไปคลิกไปดูได้นะครับ ทั้งสเปครูปจากหน้าเว็บผู้ผลิต การวิธีใช้งานเป็นภาษาไทยผมจะทำสรุปไปให้อยู่ด้านล่าง แล้วก็คลิปในการรีวิวทุกอย่าง และก็ตัวอย่างแสงจะแนบมาให้ด้วยในท้ายคลิปนะครับ ราคาอยู่คลิกดูใต้ description ของหน้ารีวิวตัวนี้นะครับ จะมีบอกไว้ให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแสงตอนกลางคืนของไฟฉาย JetBeam 3ms Guardian ดูนะครับ อันนี้จะเป็นโหมด Eco ของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ที่เป็นแสงสว่างไปเลยนะครับ เป็นเทอร์โบของเขาเนี่ยฮะ เทอร์โบสว่างสุดของเขาก็ประมาณนี้นะครับ สองพัน ลูเมนนะครับนะฮะแล้วก็แตะไปทีก็เป็น High High กับเทอร์โบจะใกล้เคียงกัน Medium Low Eco นะครับ แค่นี้นะครับ แสง ดูอีกทีนึงนะครับ เทอร์โบ อ่า ประมาณนี้นะครับ สว่างชัดเจนนะครับ ใครชอบแนวๆนี้ก็ลองดูนะครับ